แล้ววันนี้เรามาหนึ่งหนึ่งกับคนดูนะเออ เป็นคลิปแรกนะที่ผมจะทำการหนึ่งหนึ่งกับคนดูครับทุกคน เราเป็นลั่นกันเลยนะ ผมไม่อยากให้มันช้าไงก็เลยจะจะตัดภาพให้มันเร็วๆแล้วกันนะ เพราะว่าคลิปนี้มันค่อนข้างนานเลย ประมาณสักยี่สิบกว่านาทีอะแล้วดูทีมเขาโอ้โหตัวยังตึงอะอ๋อถือว่าจัดเต็มนะ กองล่างนี่แน่นของผมอีกนะ แล้วดูกองล่างผมดิ เก้าเก้า เก้าเก้า ถือว่าน้อยนะ แล้วประตูโกโหชไมเคิลวะชไมเคิลนี่เขาว่าตัวบั๊กใช่ไหม ผมว่าเราต้องทำการเปลี่ยนระบบนะ รู้สึกว่าถ้าใช้ระบบปีกนี่จะ มันจะรั่วนะทุกคน จะเอาเป็นกลางรุกแล้วกัน ให้มันมีกลางรุกสองคนอะเราน่าจะได้บุกเยอะๆหน่อย โอเค แล้วก็ต้องตั้งให้เป็นตัวรุกนะแบ็คแฮมตั้งเป็นตัวรับ มันจะได้ใช้ลิงก์อัพได้ ซ้ายเราต้องเป็นเบลเท่านั้น แม่งวิ่งโคตรไว โอเคทุกคนประมาณนี้ แท็กติกเราก็ตั้งเหมือนเดิมนะ ตั้งเป็นไออาร์เคลิงไว้เบลอะประกบตัวประกบฮาเลนแล้วกันนะ ฮาเลนมันวิ่งไวทุกคน อย่าปล่อยให้หลุดเด็ดขาด โรดี้ตั้งรับไป จะได้ไม่รั่วนะทุกคน เอาแบบแน่นๆนะตานี้แล้วทีมเขานี่ยังน่ากลัวนะ โอเคทุกคนเราตัดภาพมาในเกมเพื่อไม่เสียเวลา มาที่เบล เมสซี่ เมสซี่ ขอลองบิคเคอร์เลอร์เอง ไม่ทัน งานเท้านานไปหน่อย สวยเมสซี่ อุ้ย โอ้โห รีบเล่นเกิน แล้วริวันโด โอ้โห มาถึงก็โดนซ่องก่อนแล้วนะ แบบนี้มีแววว่าจะโดนนำก่อน แล้วผมว่าทำไมเสียงมันเบาๆทุกคน มันจะเขาจะเปิดเอาเข้าไว้เลยนะทุกคน บังไว้เพื่อแคมเทคไว้ จังหวะนี้ต้องใจเย็นๆนะ เราต้องแทงนั่นแหละจังหวะนี้อ่ะ มาที่บาติส เล่นกับเมสซี่ ขอลองบิดครู มันไกลไปหน่อยนะ อุ้ยเอาละทุ่มอย่างนี้ <laughs> ถึงกับรีบเคลียร์นะ ถ้าไม่เคลียร์นี่น่าจะโดนอะ เบคแฮม ใจเย็นเบคแฮม บิดเขา ไม่น่าแต่งเข้าซ้ายนะทุกคน เมื่อกี้แต่งเข้าขวาก็ดีอยู่แล้ว ส่วนโรดี้ เอ้า ชะงักอีก สาดขึ้นหน้าไปก่อน อุ้ย โอ้โห หาเล่น โอ้โห โดนน้ำก้อนอีกแล้ว โอ้ทุกคน <laughs> มันโดนน้ำก้อนอีกแล้ว โอ้ทุกคลิปเลย มันมี มันมีแววอะไรเงี้ย นั่นไงเห็นไหม หล่นเลย พอโดนน้ำก้อนแล้วชอบหล่น ไปดิเมสซี่ลูกพ่อ จังหวะนี้แหละ อือหือ สวยโรดี้ โอ้ย เกือบไป ทำดีมาก ใจเย็นเบล โอ้โห ไม่หลุด ซินเวตเนาะ ซินเวตนี่ผมยังไม่ได้ซื้อนะ เก็บตังค์อยู่ ยี่สิบห้าบาทนี่ผมเก็บเป็นเดือนแล้วนะ จังหวะนี้เบล ใช้ความไว เล่นกับเมสซี่ ใจเย็นเมสซี่ ข้ามฟากไปแล้วมาที่ฮาเลน โอ้โห เบคแฮมนี่หว่า พากผิดพากถูก เรียบร้อยครับทุกคน หนึ่งเมล็ด เมล็ดแรกเรามาแล้วนะโห แบบนี้ค่อยใจชื้นขึ้นมาหน่อย ถ้าอย่างนี้เราเล่นง่ายเลยถ้าอย่างเงี้ย ใจเย็นๆนะ อุ๊ย อืม ก็ไปตั้งหลักก่อน โอ้ฟาว มันจะฟาวอะไรไม่รู้แล้วทุกคน เอาแล้วผมทำฟาวด้วยประเด็นน่ะ ฟรีคิกระยะนี้ก็ไม่ถือว่าอันตรายนะ เพราะว่ามันค่อนข้างไกลอยู่ นี่ไง ผมไม่รู้นะริวันโดมันฟรีคิกดีหรือเปล่า เพราะผมก็ไม่เคยใช้เหมือนกัน เพราะว่าไม่มีให้ใช้ สาดขึ้นหน้าไปหน่อยเออ อ้าวแล้วหลุดด้วย ยังก็ตามไม่ทันจริงๆ ฟันเดอร์เฟนนี่มันเร็วทุกร่างจริงนะทุกคน ผมใช้ร่างเขียวอยู่โคตรดี แต่ตอนนี้มันฟอร์มฟรีไง ก็เลยไม่ได้ใช้ สวย อย่าเข้าโพดนะ ต้องเล่นดักๆหน่อย นี่ไง โอ้โห มาอย่างนี้ บาติส กระชากไป เต็มคอดี โอ้โห ชไมเคิลเซฟวะ เหนียวสมคำล่ำลือนะ แต่ผมว่ามันยังออกบอลไม่ดีเท่านอยเออร์ไง ผมก็เลยไม่ค่อยชอบอะไร เราเล่นสั้นๆนะ เป็นลูกสูตร จังหวะนี้ต้องบีเคอร์เลอร์ว่ะ อือหือ ติดฟีแฟบอีก สวย เนต้า บันโค้งๆ เบาไปหน่อย มันเข้าเท้าซ้ายแล้วแหละเมื่อกี้ สวยลิเกอร์ อุ้ยแล้วเบลเรา ยังไง อื้อหือ โดน แมตช์อัพรอเราเลยนะ มันเขาจะรู้ว่าเราจะใช้แมตช์ดับเบิลทัชนะ สวย ยกไป ทีมเอสซี จังหวะนี้แหละ อือหือ มันโดนไม่เต็มเท้า เมื่อกี้ผมจะดับเบิลทัชนะ มันน่าจะหมุนตัวแล้ว โอ้ แล้วจบครึ่งแรกด้วยการเสมอทุกคน ยิงกันไปคนละเม็ดนะ แต่ครึ่งหลังนี้อาจจะมีเพิ่มนะทุกคน ไม่รู้ว่าใครจะโดน ต้องขอลองปรับเปลี่ยนอะไรนิดหน่อยนะ รู้สึกว่าอินเนต้าผมมันยืนแปลกๆทุกคน มันยืนต่ำอ่ะ ผมน่าจะตั้งให้มันต่ำเกินนะเมื่อกี้ โอเค ประมาณนี้กำลังดีทุกคน น่าจะบุกสูงขึ้นแหละ ตอนนี้เสียงเครื่องบินมาทุกคน น่าจะมีเสียงเครื่องบินเข้านิดหน่อยนะ ลอย คือใครว่าลอยไม่เคยเห็นนะ มาขี้ลอยเหรอ ไม่รู้จักวะ สวย โอ้โห ไม่พ้น อุ้ย โอ้โห เกือบจะโดนแทงแล้วเมื่อกี้ ใจเย็นครับ สวย ขอบใจเธอมาก โอ้โห จังหวะนี้ต้องบิดเคอร์เลอร์ทุกคน บิดเคอร์ อื้อหือ สมัยเคอร์แม่งบินวะ ออกไหม ไม่ทัน เล่นเร็วแล้วนะ ไม่ปล่อยให้ตั้งหลัก โอ้โห แล้วส่งผิดพลาดนิดหน่อย โอ้โหไม่พ้นที่พลาดอ่ะ อืมของหลังกู ไม่มีใครเลยด้วย โอ้โหยิงไม่เข้าเฉย เกือบไปแล้วทุกคน คิดว่าเขาจะส่งนะเมื่อกี้นี้ ถ้าเขาส่งนี่น่าจะ มีลุ้นมากกว่านี้นะ พอกองหลังผมแม่งไม่เหลือใครแล้วด้วย โอ้โหลูกกู ลูกมงนี้อันตรายทุกคน มีทั้งลูกกูหาเล่นนะ เอ้าไม่ใช่นี่หว่า <laughs> อะไรกาด มองผิดทุกคน มองเป็นลูกากูเฉยเลย สวยโอ้โหไม่ถึง เฮ้ยไอตัวนี้มันมีเอ็กคอซิ่งอะ เราจะปล่อยให้มันเปิดไม่ได้ มันเปิดค่อนข้างแม่นเลยตัวเนี้ย ยกไปดี ถึงเปล่าไม่รู้แล้วต้องยกอ่อนเมื่อกี้เนี่ย อุ้ยจัดได้ไหมสวย ใจเย็น อุ้ยโอ้โหจังหวะนี้ ทันด้วย เดี๋ยวกูคอร์ส อือหือ ไม่ได้วะ โอ้แล้วจังหวะนี้มันจะหลุด หลุดดิเกอร์เคลียร์ไปก่อน อือหือรอดแล้วทุกคนปลอดภัยแล้ว สาดขึ้นหน้าไป หน่อยเออที่มันวางบอลแม่นอยู่นะ ไว้ใจได้เลย เมสซี่ เบลพลิกได้ไหม อุ้ยโอ้โห โอ้โหเกือบโดน เอาอยู่ลูดิเกอร์ อือหือ หน่อยเออกู super save นี่ไงเห็นช่องโอ้โหมาอย่างนี้สวยจัด กาลิเบลโอ้โหไม่เข้า ชไมเคิลโหดเนี่ยเหมือนกันทุกคน ผมเห็นบินสามสี่รอบไปนะ โอ้โหเป็นเรื่องไงทั้งนี้ โอ้โห เช่นนอยเออร์กูไม่โหดจริงวะ นอยเออร์เข้าทรง วันนี้มันเนี่ยแปลกๆอะ แทงขึ้นหน้าไป ทันไหม เนต้า สวย อือหืออะไรวะเนี่ย จ่ายได้ทุเรศมาก เราเจอโยนอย่างนี้ นี่เจมช่วยหน่อย หลุดไปแล้วหนึ่ง แต่ก็มีตัวซ้อนนะ โอ้โห วิ่งผ่านบอลเฉย แล้วอะไรเนี่ย <laughs> มีเคอร์เลอร์เหรอ ตรงวันนี้นะทุกคน ในที่สุดเกมก็หยุดนะ ผมอยากเปลี่ยนตัวมาตั้งนานแล้ว hole player หนึ่งตัว ตามด้วยฮาแลนด์ super sub จูดเบลลิงแฮมร่างนี้ก็เป็น hole player เหมือนกันนะ ผมว่าถ้าใช้ hole player สองตัวมันจะไม่ไม่ work นะทุกคน ต้องเปลี่ยนว่ะ เอาเป็นฮาซาจะดีว่ะทุกคน ผมว่าไม่ค่อย work เท่าไหร่นะ ไว้อิสโก้แล้วกันนะทุกคนเนาะ น่าจะ work ว่ะ ถ้าใช้ hole player สองคนนี่มันจะไม่ดีนะ เราใช้แค่ตัวเดียวก็พอ หาเล่นพักบอลได้ ที่อิสโก้ โชว์หน่อย หาเล่น โอ้โห โดดไม่ถึงใช่ ปกตินี่มันต้องเรียบร้อยแล้วทุกคนยกมาเมื่อกี้ สวยนิโก้ visionary pass ทำงาน โอ้โห แต่บอลแม่งทุเรศจัดเลย แล้วโอ้โห เคลียร์ไม่พ้น อือหือ ยังเหนียวอยู่นะ แต่ว่าเมื่อกี้แม่งเคลียร์ไม่พ้นทุกคน ถ้าเราเคลียร์นี่ต้องเคลียร์ให้พ้นนะ ไม่งั้นนี่จะโดนแบบเมื่อกี้นี้ โอ้โห ชิบหาย เอาทุ่มมือทองคำมาเลยทั้งเนี้ย <laughs> เกินเหนียวเกิน ถ้ามันได้หน่อยเออนี่น่าจะโดนไล่ลูกอยู่นะคน อ่า เป็นต่อแป๊บนะ แต่ผมลืมตั้งแท็กติกเลยเมื่อกี้รีบจัด counter target ไว้ ตัวที่เราใช้ link up ละ เราจะตั้งเป็น counter target นะ สำหรับกองหน้านะ บังมีตัวมาทุกคน มีตัวมานี่เขาน่าจะเพิ่งเปลี่ยนลงมา มันเลยยังสดอยู่ไง ยังมีความเร็วอยู่ เพราะงั้นเราต้องบังมัน โอเคทุกคนประมาณนี้ มันจะต้องมีประตูบ้างแหละ สวยเบล ปาดิสลา ออกปีกที่ดีเจม แล้วกูขอโยนเองลูกนี้ หาแลนกูมงสองลูกไม่ไม่ถึงแล้วสิ สวยเลยเกอร์ โยนไปทีนึง พักมาดิสโก้ ยังไง เขาปั่นเองโอ้โห โดนเขาดักทางนะ ไล่บอลดี เขาส่งไปเลย โยนมาก่อน แล้วจังหวะนี้โยนมา โอ้โหหลุดด้วย เอ้า เป๊ะ โอ้โห บอลมันไปเคกหัวจังหวะแรกอะ เสียจังหวะเลย เอ้ยเป๊ะกู ตั้งนานไม่รู้แล้ว จะมารู้เวลาสำคัญเนี่ย โอ้โห แล้วหลุดด้วย ชนไม่ดี เดี๋ยวจะเป็นรายการ มันไม่ค่อยเร็วเท่าไหร่นะทุกคน เมื่อกี้ถ้าเป็นกองหน้าที่ผมน่าจะหลุดไปแล้วนะ นี่ไงมิโตมะ มันเอาจนได้ อือหือ โอ้โหทุกคน อุตส่าห์บังมิโตมะไว้นะ แม่งบังไม่อยู่อ่ะ โดนหลุดเข้ามาเปิดมงอย่างไร โอ้โห แล้ว หมดเวลาอีก กำลังจะส่วนเลยนะ ไม่ต้องปรับอะไรนะทุกคน ตอนนี้มันดีแล้ว มัน perfect อะ เราแค่วัดฝีมืออย่างเดียว มีตัวมาอีกแล้วเลย อย่าบอกนะว่ามึงจะมงอีกแล้วว่า โอ้โห สัตว์เอ้ย มีตัวมาแม่งหลุดมาเปิดสองรอบไปทุกคน ผมอุตส่าห์ประกบมีตัวมาไว้นะ เอาไม่อยู่อ่ะ มันเร็วจริงไงมีตัวมาเนี่ย สวยเป๊ป แทงดิ อ้าวจังหวะนี้หลุดแล้วเนี่ย แล้วลำทัดหนึ่งที โดนแมทอัพดักทางเนี่ย เอ้ยใจเย็นลูดิเกอร์ อย่าหลุดนะเว้ย สวย ต้องเข้าสองคนนะ เข้าคนเดียวนี่ไม่น่ารอดละ โยนไป อืม ใจไม่ดี เก็บได้ อิสโก้ โอ้โห ใจไม่ดีเท่าไหร่ มันเป็นเรื่องเลยทั้งเงี้ย จังหวะสุดท้าย โอ้โห ใช่ไหมจะโดนวะ นาทีบาปเลยนะ เมื่อถ้าโดนเมื่อกี้นี่ผม วางจอยนะ แพ้แน่นอน ซ้ายขึ้นหน้าไป พักบอลได้ไหมฮาเลน สวยอิสโก้ แล้วโหใจไม่ดี อืมมันกูจะโดนไหมเนี่ย ไอ้เหี้ย สวย เขี่ยทิ้งมาก่อนแล้วโห โดนโทมนะทีสุดท้ายวะทุกคน ไม่เข้าใจเหมือนกันช่วงสุดท้ายนี้ชอบโดนโทมนะ ใกล้ๆจะหมดเวลาเนี่ยโห เป็นประจำเลย ก็เสมอนะทุกคนเกมนี้ถือว่าเป็นเกมที่ ตึงใช้ได้นะ ก็ถ้าใครอยากเล่นกับผมก็บอกมาได้นะทุกคน ผมจะทำคลิปให้ ก็ไว้เจอกันใหม่ครับทุกคนสวัสดีครับ